แก้ว
หนูครับหนู
นี่
หนูป่า
หนูท้องขาวครับ สุดยอด เอาครับย่างกลับมาครับผมอุ้ยเห็นเห็ดปวกอีกแล้วครับคุณป่าไม่ได้ดอกงามๆครับคุณ
พี่ยังดอกงาม
ฮะพี่อีกดอกเพียวนึง พี่
โอ้ยพี่เหยียบ
พี่เหยียบเลย
มันเหยียบเหรอ
พี่ครับพี่ พี่อุ้ยพี่
เหยียบ
อ่ะ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาไปไล่ปลาครับมื้อนี้ หาของปลากินครับมื้อนี้สิหมานบ่ อยู่น้ำปลาน้ำดงแหละครับตอนนี้ พี่ ที่ได้ยังล่ะครับ จะสิได้เห็ดหรือได้ยังล่ะ หรือได้บักไล่บ่ อยู่ป่าครับตอนนี้ครับ รอบๆแดดครับมื้อนี้ มาไล่กระหอก กระแต สิหมานบ่ สิมีโตบ่ครับ หาอะไรหนูทองขาวนี่แหละน้ำนี่ละได้ยังเห็นยังเอาเบิด <laughs> เห็นเห็ดก็เอา เอา ไปครับผม ลุ้นกัน ไปกันครับ กายยางมึงเรื่อยๆครับผม มีเตรียมบ่ จากแล้ว จากเนี่ยตัว หนีมากันสองคนครับผม เฮ้ย มันเพื่อหลากเนี่ย
หลาก
หลากใหม่บ่ ห้อยหลากหรือห้อยเคีย ห้อยยังบ่นี่ ไปแล้ว
หลากใหม่ โอ้ยตา เจ้
เห็นปะ ฮะ
เจ้ ที่บ้านมัน
แต่บ่
โอ้ย ทำไมตีจ้ะ
ครับจุดสูงๆก่อน
ปลาที่ยิงถือกัน
ถือ ทับมันอยู่
อ่ะทิ้ง ตัวนี้ละ นั่นนั่นนั่นเห็นเลย นี่นี่นั่นนั่นนั่น นั่นนี่เห็น เห็นตา โอ้เห็นเบิดตัวเลยก่อน นี่
เห็นยิงดิล่ะโอ้ทับนั่น ทับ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 
เห็นพอซ้ำเลย
เห็นวะใช่
โอ้นิ้วสูง
เอ้ทับมันโหลดนี่
ฮะ
ทับมันโหลด
ไม่เห็นตัวมันขัดนี่
เอา
เอาไว้กันนะ ขับลองมือกัน
เดี๋ยวทับมันก่อนนะครับมีแต้มเดี๋ยว
ปีนได้ไหมนี่
ให้เมืองนะครับเด้อ
ปีน
เอาครับผลงานมาแล้วครับผม นี่ให้เบิ่งครับนี่ผลงาน นี่ หนูครับหนูนี่ผลงานเฮา หนูดองขาวครับนี่
ใส่มากระทุนนี่แหละ
มากระทุนครับนี่ <laughs> แต้มดอกเดียว ตับเลยครับนี่ เดี๋ยว
ตามต่อไปครับ
ติดตามต่อไปครับ บอกกันพวกของครับ <laughs> ไม่ได้ถอน นะมากัน2,000ครับ ผ่านนุ่มครับนี่ เอา รอลุ้นกันดีครับมีแต้มเดี๋ยวไทยเบ้างนะครับเด้อไป ไปอีกครับผม อ๋อเดี๋ยวท้ายให้เบิ้งเปลี่ยนระยะระยะนะครับ นี่นะครับ
คนมาเขาป้าโดนนี่เขียวเงี้ยเงี้ย
เขาป้าเขา ไปวันนี้มา ก็พานุ่มครับ
สองคนครับ
สองคนกับหมานที่เขาครับ ไป ย่างเบิ้งเรื่อยๆนะครับเด้อ
มีอะไร
เอาปกระทุนยิงนี่ละโอ้ปกระทุนทับ โอ้ยอย่าว่ายิงเลยล่ะทับทับ
โยนมากระทุนกัน
ดึก ปกระทุนใส่ครับ ดึกก่อนหินใส่ซื้อว่าหัน
โอ้คือมันเคยอยู่ เห็น
นี่เดี๋ยว เก่า
ตามตอนต่อไปเรื่อยๆ
ไปครับผมเรื่อยๆ
อยู่ปลาเนี่ย
เอา จังมึงแต้มต่อไปนะครับเด้อถ้ามีแต้มครับ ไปติดตามต่อไปครับผม ครับผม มาแล้วครับแต้มสองครับ
สุดยอด
ผ่านนุ่ม ครับ ที่สวยเลยครับนี่ แก้ว
หนูครับหนู
นี่
หนูปลา
ดูรองขาวครับ สุดยอด
แต่ว่าเสียนเสือเลย
นี่
งามนี่ลงไปซุ่มซีซุ่มหา
แจ๋ว ลุ้นกันดีครับผมสิพ่อหรือว่าอะไรลุ้นกันต่อไปครับ ครับผมยังมาพ่อเฮ็ดตัวครับ พี่ ขี่เก้าเขาละขึ้น พูดข้างในอีกสองดอก
<laughs> ดอกดำปานหรือเปล่าก็เห็น
นี่ข้างหลังมันมีอีก
ดอก
พี่ครับอยู่หลังพี่พี่
ดอกไม่มีตัวนั้น
อุ้ยพี่ครับพี่พูดนะอุ้ยพูดพูดครับพูดอุ้ย
นี่ตัวนั้น
เห็ดปวกไหมครับ ป๊าด นี่แหละครับคนหมาน
จังเลย
คนหมานครับ เอ้าหมานถึงสองแนวแล้วครับมื้อนี้เอ้า
เก็บเก็บ
เอ้าเก็บก่อนนะครับเพื่อน เอาครับย่างกลับมาครับผมอุ้ยเห็นเห็ดปวกอีกแล้วครับคุณป๊าดมีแต่ดอกงามๆครับคุณ
พี่ยังดอกงาม
ฮะ
พี่นั่ง
พี่อีกดอกเพียวนึงพี่
โอ้ยพี่เหยียบ
พี่เหยียบเลยว้า
มันเหยียบเหรอ
พี่ครับพี่พี่อุ้ยพี่
เหยียบคักๆนี่
พี่อุ้ย เอาครับเก็บก่อนนะครับเด้อเก็บก่อนเด้อพี่ ฮะ ว้าเมื่อยครับเมื่อยหมานอยู่ครับหมานอยู่ พี่เท่าใส่
รู้ผลงาน
ดูผลงานให้เบิ่ง
ไม่ใช่นี่นะ
เบิ่งของแท้เขา พี่อย่างหนึ่งเอ้า มีแต่ดอกงามๆครับได้อีกว่าหันนี่ดอกจุ่มๆเลยเห็ด นี่ ดูทองขาวเฮาพี่ นี่ครับนี่
แห้งๆเลย
อ๋อหมานอยู่ครับ คลิปนี้ถือว่าหมานอยู่ เอ้า คลิปหน้าไอ้สิใส่เบ็ดหรือยังนะครับคลิปหน้าครับพอกันคลิปหน้าครับผม